ติดทางไปไม่ได้ <laughs> มีแต่ข้าวครับนี่ กลัวเหยียบข้าว <laughs> โอ้ข้างหน้าก็มีเกือบ นะครับ ต้องไปตามลายแบบนี้นะครับ <laughs> ปีนี้ข้าวห่างจัดเลยครับนี่ ดูอยู่ห่างกันเลยปกตินี่มันจะเรียงแถวกันไปเลยเนาะ แต่ปีนี้มันห่างนะครับ สาเหตุก็เกิดจากมันแล้ง แถวบ้านผมบางที่นี่ก็ตายหมดเลยนะ ข้าวไม่เหลือเลย ของบางนานี่ก็ไม่เห็นต้นข้าวเหลือเลยครับหายหมดเลย <coughs> เดี๋ยว จะพาไปดูต้นไม้ นะครับต้นไม้ที่ผมจะ เอาไปทำเทเลอร์เนาะ มันเป็นต้นไม้ที่ปลายมันเคยหักแต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะหนอนจะลงหรือเปล่า นะครับ อยู่นู่นครับนู่น โอ้ เสียงยังแสบอยู่ โอ้ ตามกล้อง <laughs> นี่เห็นไหมครับ ไอตอนเช้าๆที่มันยังไม่ได้วิ่งมาในทางเนี่ย ไอเสียงหอบมันจะไม่หอบเนาะ นี่ครับมันจะเงียบๆนะครับ แต่ว่า อ๋อลืมอีกอย่างหนึ่งลืมบอกไปไอ ผมไม่ได้ใช้กล้องตัวเดิมถ่ายนะก็เสียงมันก็จะไม่ทุ้มๆเนาะเสียงจะไม่สมจริงเสียงจะบางๆนะครับ เพราะตัวนี้กล้องตัวเดิมผมมีปัญหานะครับถ่ายไม่ได้แล้ว ก็รอซ่อมก่อนนะครับนี่ก็เลยใช้กล้อง ที่เคยถ่ายเมื่อก่อนถ่ายไปก่อนเอามาแล้วครับนี่มาแล้ว เห็นไหมครับ มันจะหอบไม่แรงนะครับถ้าเครื่องไม่ร้อน นี่ครับ ไม่หอบเลยเหรอครับนี่ ไม่หอบเลยครับ เพราะเครื่องมันเย็นจัดเนาะ โอ้หอบอยู่หอบอยู่ แต่มันไม่แรงมันยังไม่แรงเนาะ มาแล้วมาแล้วครับ ตัวนี้คือไอแสดงว่าเครื่องมันเริ่มร้อนแล้วเนาะเริ่มอุ่นๆแต่ไม่ร้อนหรอกแต่มันเริ่มอุ่นเนาะเริ่มอุ่นๆขึ้น นะครับ มีเสียงหอบแล้ว อันนี้ครับเดี๋ยว ผมจะพาไปหาต้นไม้เนาะหาต้นไม้ที่จะมาทำเทเลอร์ตัวนี้ใหม่นะครับ ก็จะทำใหม่นะครับสาเหตุที่ทำใหม่ก็คือ มันตัวนี้มันไม่ใช่ว่าตัวนี้ไม่ดีนะตัวนี้ก็ดีอยู่แต่ว่า ยังไงล่ะมัน คือนานๆไปมันก็เบื่อเนาะก็อยากลองแบบใหม่มั่งอะไรประมาณนี้นะครับ เนี่ยแบบนี้ก็เบื่อทรงนี้แล้วก็จะทำให้ยาวๆขึ้นเหมือนทางขู่ขันเนาะครับเดี๋ยวจะทำแบบนั้นล่ะ นะครับก็จะทำเองนะครับเพราะว่า ไม่มีเงินไปซื้อเขาเนาะเพราะว่า30,000ขึ้นถึง40,000นะครับ ก็จะทำเองไปเรื่อยแบบทีละนิดทีละหน่อย ก็กระบะข้างนี่เดี๋ยวผมจะไปจ้างเขาทำเนาะ ก็มีช่างไม้อยู่ช่างไม้ที่เขาทำเฟอร์นิเจอร์เนาะเดี๋ยวผมจะไปจ้างเขาทำกระบะข้างกับ ท้ายหลังนี่ แล้วก็ข้างหน้าเนาะครับสี่ด้านเลยเดี๋ยวจะไปจ้างเขาทำ แต่ว่า ตัวข้างล่างนี่ โครงสร้างข้างล่างนี่เดี๋ยวจะทำเองทั้งหมดนะครับนี่เดี๋ยวจะหาแหนบมาใส่ครับแต่ว่า คงอีกหลายเดือนเลยถึงจะเสร็จเพราะว่าจะทำไปเรื่อยๆนะครับ จะทำตามงบเนาะเพราะว่าไม่มีงบประมาณนะครับก็จะได้มาทีละนิดทีละนิดก็จะ ทำใส่ไปเรื่อย นะครับ นี่เสียงหอบครับเห็นไหม มันเครื่องมันร้อนแล้วมันก็จะหอบประมาณนี้ โอ้ไอเสียงตอนมันหอบตึบตึบตึบนี่ มันสั่นมาในพื้นนะครับแสดงว่าดินตรงนี้มันหลวมจัดนี่ ครับ ข้าวก็ นี่ครับ ก็ เกี่ยวกันเองเพราะว่าอะไรเพราะว่าไอ้มันห่างเนาะข้าวปีนี้มันห่างมันหนาแค่ข้างล่างนะครับมันหนาตรงนั้น แถวนี้หนาอยู่ตัวนี้ข้าวเหนียว ตรงนี้ข้าวเหนียวมันหนาอยู่ครับ นี่ตรงนี้หนาอยู่แต่ว่าตรงนี้มันบาง นี่ครับตรงนี้มันบางจัดเลยแต่ก็เลยเกี่ยวเองแล้วก็ ถึงมันหนาก็เกี่ยวเองครับปีแต่ว่าส่วนใหญ่ก็ไม่ได้เอาไปขายนะครับส่วนใหญ่ข้าวส่วนใหญ่จะทำไว้กินก็เลยไม่รีบนะครับแบบว่าทำไปเรื่อยๆ นะครับ ก็นาใกล้ๆเคียงแถวนี้ก็เกี่ยวเองเยอะเลยนะครับ แล้วก็ข้างล่าง ดูครับข้างล่างนู่นก็เกี่ยวเอง หลายนาเลย นะครับ ก็ใช้รถก็มีใช้รถก็เยอะเกี่ยวเองก็เยอะนะครับ ก็ส่วนใหญ่แถวบ้านผมก็ไม่ค่อยได้ขายข้าวเนาะก็เลยส่วนใหญ่ก็เลยเกี่ยวเองได้นะครับแต่ว่าถ้าเราทำขายอย่างนี้เราต้องรีบเกี่ยวนะครับเกี่ยวให้มันเสร็จเอาไปขาย แต่ตัวนี้คือไม่ได้ขายนะครับไม่ได้ทำขายก็เลย ไม่รีบแบบเกี่ยววันหนึ่งไปได้หน่อยเดียวนี่ก็ไม่เป็นไรนะครับ กี่วันเสร็จก็ช่างมันเดี๋ยวผมพาไปดู ต้นไม้ที่ผมจะ หาทำเทเลอร์เนาะก็ยังไม่รู้เลยว่าจะเอาต้นอะไรดี นะครับเดี๋ยวดับเครื่องก่อน โอ้เสียงหอบ ตอบสนองเร็วอยู่ นะครับแต่ว่าถ้าใส่สปริงก็น่าจะเร็วกว่านี้เนาะ นี่ตัวนี้คือตัวนี้ไม่ได้อยู่แล้วครับนี่ตัวนี้เป็นต้นขยอมแถวบ้านผมเอิ้นต้นขยอมนะครับก็ไม่น่าจะได้ ไม่น่าจะได้นะครับ เดี๋ยวไปทางนี้ อันนี้ครับเห็นไหมไอ้ข้าวไอ้มันไม่เต็มเนาะ เห็นไหมครับข้างล่างหนาเห็นไหมครับนะหนาสูงแค่หัวเลยครับแต่ว่าขึ้นมาข้างบนนี่มันเริ่มเตี้ยเห็นไหมครับนี่เตี้ยเตี้ยเตี้ยขึ้นมาเรื่อย ก็เลยได้เกี่ยวเอง นะครับ เดี๋ยวพาเดินไปดูต้นไม้อยู่ทางนู้นก็ไม่รู้ว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่านะ เพราะว่าพ่อผมเห็นพ่อผมบอกว่าตั้งแต่เล็กๆเนี่ย ตั้งแต่ต้นมันยังเล็กเนี่ย มันมีรูนะครับมันมีรู ครับเดี๋ยว โอ้นี่ครับอีกอย่างหนึ่ง นี่ครับนี่ เห็นโพนนี่ไหมครับก็มีคอมเมนต์ถามมาว่าทำไมโพนเยอะจังในนา ก็สาเหตุนี่เลยครับนี่ จะลดพื้นที่ทำนาเนาะ เพราะว่าเมื่อก่อนคิดจะเอาลงอยู่นะแต่ว่าพอมานึกไปนึกมาได้นี่ เราปลูกของตามโพนนี่ แล้วก็ลดพื้นที่ทำนาเนาะทำนาให้น้อยลงแล้วก็ ปลูกอย่างอื่น เยอะๆนี่นะครับนี่ปลูกของกินใส่นี่ครับนี่สาเหตุที่ไม่เอาโพนออกนะครับแล้วก็ข้อเสียคือ นาแถวบ้านผมมันเป็นนาแล้งเนาะ นาที่ไม่มีน้ำ ถ้าเอาโพนลงนี่มันจะกลายเป็นดินเหนียวเลยทั้งนานะครับถ้าเอาโพนแบบดันใส่ แล้วเวลาปลูกมันนี่ถ้าปีไหนมันแล้งจัดนี่คือมันปลูกไม่ได้เลยครับมันไถไม่เข้านะครับ ดินมันจากดินทรายดำนี่มันจะเปลี่ยนเป็นดินเหนียว เลยนะครับนี่ก็เลยเอาไว้แบบนี้ ก็ทั้งนานี่มีอยู่11โพน <laughs> เยอะมากเลยนะครับ11โพนนี่ไม่ใช่น้อยเลยนะ ครับตัวนี้ก็ ต้นประดู่ แต่ว่ามันเล็กเนาะต้นเล็กๆเอง ก็เป็นต้นไม้ตั้งแต่ตาผมปลูกไว้นะครับ ปลูกไว้หลายต้นอยู่ เดี๋ยวพาเดินไปดูครับอยู่ข้างหน้าเนี่ย เห็นยังครับนะ ก็กล้องก็สีแปลกๆหน่อยนะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่กล้องตัวเดิมนะกล้องตัวเดิมผม มีปัญหา นะครับ อันนี้ครับเดี๋ยวพามาดูต้นนี้ ไม่รู้ว่ามันจะได้หรือเปล่านะครับ <laughs> ดูข้าวดีครับนี่สาเหตุที่เกี่ยวเอง นะครับ เพราะปีนี้มันแล้งแล้งแบบโคตรๆเลยนะครับ มันก็เลยใช้ไม่ได้ ข้าวก็เลยไม่งามเลยนะครับนี่ <laughs> อันนี้ครับ ต้นนี้ครับนี่ ก็เป็นต้นมะค่าแต้เนาะ ต้นมะค่าแต้ ต้นแต้บ้านผมเอิ้นต้นแต้ <laughs> นี่ครับ ต้นบักเอฟเลย ก็ประมาณ50เซนนะครับนี่ มองโดยรอบนอกนี่ประมาณ50เซน แต่ว่ามันถ้าโอ้ข้างบน ทำไมเล็กเล็กแท้ครับ โอ้ข้างบนทำไมเล็กแท้ครับนะ แต่ว่าข้างล่างนี่ได้อยู่ ก็ถ้าเลื่อยออกมาแล้วก็น่าจะได้อยู่ ไอ ประมาณ2เมตรเองเนาะแต่ว่าผมจะทำเทเลอร์3เมตรนะครับ แหม ข้างบนนะเล็กไปหน่อยครับเดี๋ยว มันจะได้หรือเปล่าเนาะนี่ ก็เขาเอาขนาดเท่าไหร่ครับนี่ไอ มันมีตัวล่างตัวบนเนาะแต่ว่าตัวล่างนี่เขาเอาความหนาเท่าไหร่ความกว้างเท่าไหร่นะครับ ขอใครรู้ก็คอมเมนต์บอกหน่อยนะครับว่าเขาทำกันยังไง นะครับนี่ ก็มันจะได้หรือเปล่านะครับนี่ <laughs> แล้วไม้ตัวนี้มันจะ ดีไหมลายมันสวยไหมนะครับ โอ้มองฝั่งนี้ก็ใหญ่อยู่นะ เนี่ยมองฝั่งนี้ข้างบนก็ใหญ่อยู่นะแต่ว่ามัน พอเลื่อยออกแล้วมันจะเล็กกว่านี้เนาะ แต่ว่าถ้าเท่าข้างล่างนี่จะดีเลยข้างล่างนี่50เซนแต่ว่าถ้าเลื่อยออกแล้วมันจะได้อยู่ประมาณ ไอ้40เนาะประมาณ40นะครับ ถ้าได้ถึง3เมตรนี่ก็จะดีอยู่นะครับนี่แต่กวนไม่ได้เนาะข้างบนนะมัน เห็นพ่อผมบอกว่ามันมีรูด้วยตั้งแต่สมัยเล็กๆนะครับนี่ หรือว่าจะไปเอาต้นยูคาดีครับ หรือว่าจะไปเอาต้นยูคาดี แต่ว่าต้นนี้มันก็เห็นพ่อว่ามันแข็งจัดเลยนะครับแข็งสุดๆเลย นะครับ แต่ว่าต้นยูคาก็ไม่ค่อยมีต้นใหญ่เนาะต้องไปหาซื้อเขาที่ ไม้อินทรีย์ก็มีอยู่ ในอีกนาหนึ่งนะครับผมไปถามซื้อมา ถามซื้อเอามาทำเทเลอร์ เขาจะขายให้หรือเปล่าก็ไม่รู้ครับ แต่ว่ามัน ไม้อินทรีนานๆไปมันแตกนะครับ ผมก็เลย ไม่อยากได้นะครับนี่ครับโอเคครับเดี๋ยวผมไปมัดข้าวก่อนนะครับ ก็ใครที่เข้ามาก็ ฝากกดติดตาม กดไลค์ด้วยนะครับนี่ ก็ใครที่รู้แนะนำว่าต้องซื้ออะไรมั่ง กระบะกว้างยาวเท่าไหร่ อะไรผมไม่รู้เรื่องเทเลอร์แบบนี้เลยนะครับ ก็จะทำไปเรื่อยๆแบบทีละนิดทีละหน่อยอะไรไปเรื่อยประมาณนี้นะครับ ก็ฝากคอมเมนต์แนะนำได้นะครับว่า เอาแบบไหนไม้อะไรนะครับ ใช้บานพับใช้น็อตอะไรนะครับนี่ นะครับ ก็ แนะนำกันได้นะครับ โอเคครับคลิปนี้เดี๋ยวไปมัดข้าวก่อน ก็ลาไปก่อนครับคลิปนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ